ตัดภาพมาบัดนี้กะทางง่ายเพิ่นกะก้อยกุ้งพี่น้องเลย กินข้าวเช้าเนาะ ข้าวเช้าแล้วก็สิหาปลาต่อเพื่องขึ้นให้งัวพี่น้องเลย อ่าสีสันพี่น้องเลยก็ได้หลายเติบแล้วมื้อเช้านี้ เอาแวงเมื่อให้ตาพ่อตาแม่อยู่บ้านแน่เนาะเมื่อส่งแล้ว กำลังก้อยพี่น้องเลยมันเด้อกินก้อยกุ้งน้ำกัน แซ่บพี่น้องเลยคันนั้นมีเงินมะกอกเฮ็ดสมยังหอมเนาะ อีเฮาเอามักนาว กระปูก็อ้ากระปูหน้าพี่น้องเลยมันมันเลยนี่กำลังเป็นน้ำมัน อ่าสีสัน เต้นเนาะเต้นลองอยู่กุ้งกันเนาะ ทางสะดวกก็ให้หัวหน้าเพิ่นก้อย เอานั่นนะเฮ้ยเอาโคกมาเห็ดโยกให้มันมุนหน่อยนึงเนี่ย
อืม
มันเด้อกินก้อยกุ้งนำกันพี่น้องเลยอยู่ให้อยู่หน้า ท่านได้เกี่ยวเข่าเนาะบ่เกินเมื่อวันจันทร์ดอกพี่น้องเลย ก้อยกุ้งก้อยกุ้ง ของมักเด้อนี่ของโปรดเด้อนี่ อุไรท่านได้กินคือสิอยากเนาะพี่น้องเนาะมาเด้อมากินน้ำสะดวง เปิดภาพออกมามันนี่ก็ป้าดเด้อท้องผ้าแจ่มใสพี่น้องเอ้ยเนาะ ยามเช้าพี่น้องเอ้ยคือสิเบิดผ้าเบิดผลเด้อบ่เนาะ ยามเช้ากันน้ำหมอกตกพี่น้องเอ้ยผู้ตะเวนกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย กราบทักทายสบายดีสบายดีเด้อเบิดสุขสุขคน ว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดวงบ้านนาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาพบกับพ่อสาวดวงนี่ก็อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าเด้อเนาะยามมาเช้าพี่น้องเอ้ยป้าเด้อ มันยังเด้หิวยังมาน่ะ อืมสบายดีเด้อ
พยายามตุ้มตุ้มกุ้ง
อ้าต้มกุ้งบ่พี่น้องบ่เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิถึกบ่เนาะ อ้าวมันยังไงอะถึกอยู่บ่น่ะ
ดู ดูอยู่โหโห
ป้า ผู้ชายกุ้งป้อหลายแฮะนี่
ดูอยู่
กุ้งพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่
โอ้โหพ่อ
อ๋อ เอากระซ้ำมาใส่ได้นี่เอาคู่เสือกับคู่วะ อันนี้ถึกบ่นี่น่ะ
ดูอยู่
ตัวบ่อันตัวนี้นะ
นี่เลยโห
ป้อเตอกุ้งพี่น้องเอ้ยเปิดลงใส่กุ้งอยู่ในหนองเนาะมึงนี่
พอดีก้อย ปูพ่อน่ะโอ้ลาย
อืม กุ้งเพิ่นได้เอามือส่งถอแม่ได้เนาะเอาขนมมุกมาพร้อมนี่ ถอกเบิ่งก่อนเนาะสำได้หลาย
โบราณแล้วไม่พูด
อ๋อ กบบ่ถือพี่น้องเอ้ยแต่เก่าถือกบถือเอียน
นั่นหนึ่งลาย
นั่นมันหลายโพดเหรอ
ระบบตัวเองถือ
นอนนาพี่น้องเอ้ย เป็นใส่ตุ้ม
ปูได้หลาย
ตุ้มกุ้งพี่น้องเอ้ยเอาอันนั้นขั่ว
ยามตุ้มกบประมาณ
ขั่วอัน
ยามตุ้มกบก็
ขั่วอันเปรียกใส่กับห้ำ ไปแห่นะ พยายามตุ้มกบบ่บัดนี้ เดี๋ยวถ่ายเพิ่นมาถอกเดี๋ยวจะลงถ่ายให้เบิ่งอีกพี่น้องเลย ถ่ายเพิ่นมาถอกก่อนเนาะ ในหลายโตเติบพี่น้องเลย เนี่ยเพิ่นมาแต่ยามตุ้มพี่น้องเลยจักสิไล่บ่เนาะตุ้มกบตัวนี้เนาะ
ได้อยู่ ได้อยู่
ได้บ่
กินเออได้อยู่ ได้สี่โต
<laughs> ไล่ปลาเก่งคือเก่าติบ่
คือปลาเค็งพี่น้องเลย
เอ้ยเนาะบ่ถึกเนาะพอสะพอเฒ่าแม่จังบ่เอาเปื้อใส่ มาตากแดดไว้ เอาคือมาปลอมได้พี่
เอาเค็งไว้ไว้
แล้วแต่ปลาเข่งคือเก่าพี่น้องเลยมาไหม
ตัวหนึ่งไปเลย
อืมตุ่มบ่มาพ่อเฒ่าแม่เพิ่นจงบ่เอามือใส่ ตอนแม่เพิ่นใส่อยู่บ้านได้มือหกเจ็ดโตพี่น้องเลย
ปากมัน
อ่ะเพิ่นมาได้ใช้เพิ่นถอกพี่น้องเลยถอกให้เบิ่งว่า ได้หลายสำใดเนาะ สลงจักความถอกพี่น้อง ให้ตั้งง่ายเพิ่นถอกก่อนพี่น้องเลย อันนี้ประมาณอันนี้เนาะสมมติสามพันมีหยังใส่เวิดหน้านี่ นอนหน้าพี่น้องเลย หนึ่งเข่า เหลือจนซองจงว่าหนึ่งเข่าพี่น้องเลย จะลงกับท่านได้เกี่ยวเข่าพี่น้องเลยสีแหกอ่าวัน เกี่ยววันคาดนี่แหละวันจันทร์วันคาดเนี่ยพี่น้องเลยเนาะ ฉันมาเกี่ยวกับไปลงเกี่ยวเข่าขักได้ยามเช้าพี่น้องเลย ถอดบังดูค่ะ วันจันทร์ก็จะลงมือเกี่ยวเข่าพี่น้องเลยโอ้แถวเทียงกระลมไปได้ สั่นโฮมกัน ตุ่มมันน่ะ ตุ่มกุ้งพี่น้องเลยเอี้ยนกับเข่าอ่ะมันถึงอ่ะ มีกุ้งลายอ๋อตัวบ่ได้ตั้งแต่พ่อเพิ่นใส่กี่เลยมือ มาตอนเช้าเลยถ้วยพี่น้องเลยมือละถ้วยตอนเช้าย่างละถ้วย คือมีสามอันพุ่นบ่ สองอันว่าคือสาม <coughs> แล้วก็กินตอนเช้าอะไรพี่น้องเลย แต่หมักถั่วพูมากลับบัดนี้ อ่า นี่หาทำขายก็ได้ได้สิบพันค่ะโอ้ยหาได้มือให้เขาแม่เลย เอาก้อยกินน้ำเค็มก็ฉันไปกินเด้ เอาขนมมกมาให้เลยนี่ เป็นก้อยกินยามเช้านี่
เอาอีกเรื่องนี้
เอาอีกเบื้องนี้บ่นะฮัน แล้วมือให้เจ้าน่ะ ลายอ๋อ ลายอยู่ได้บ่ลายดิ พี่เดียวคอยเห็นช่วยข่าวช่วยยัง เมื่อตอนเช้าเนี่ยขนมมกมาเลยโอ้ยฉันกับมือให้น่ะเอากินตัวนี้ก็ฉันจะกินได้นี่
ปูผม
อยู่ที่อ๋อ
อ๋อ เหี่ยวแล้ว
ปลาตะมอจะถอโอ้ยเนาะตัวใหญ่แค่พี่น้องเลยไง ไม่ได้เป็นหน่อยนะเธอ
ทางนี้ดิ
ยังตัวนั้นบัดเนาะ เอา ตัวน้อยก็เอาเพื่อสิได้ โอ้เพิ่นคิดว่าหน่อยกว่าเธอ ลายเติบนี่ อันถ้าฉันขายใช่ว่าขายได้ได้ชาวพันนี่ เมื่อประเทศชิดได้ เอาไปใช้อีกมาเล่นใช้อีก ไม่ว่าอะไรเราพระเจ้ายังหนาวนี่แล้ว
อืมนั่นไง
อ่า ปูไข่แค่เมื่อให้ดานไม่ไหม ปลาทำได้สาวพันธุ์พี่น้องเลย
หลายอยู่
ไอ้บัดหน่อย
เราตุ่มบางใหญ่เนาะ
อืม ปลาเด็กมันบ่เน่าบ่ได้เนาะ
พอกินอยู่แล้วเออปลาแดกมันเป็น
เอามือส่งยามเช้าอย่างเนี้ย
ตะปู
ฉันลงบ่ได้เธอ ตากแดดนะยันมากัดนะ
ไปที่นี่
หึเอ้ายังขางนี่อยู่
โอ้ข้างไหนกัน
อืมมีตัวใหญ่พี่น้องเลย
วางกัน
ปัจจุบันมันหน่อยไม่หน่อยนะจ๊ะ ใครจะกินไวผู้เดียวเลยเนี่ยสองคนวันนี้ต้องให้เท่าแม่ ต้องหาปลาแดกน้ำเน่าคักๆ ใครมีสูตรวิธีเอากุ้งก็ใส่อย่างนี้กระบอกเลยเด้อเนาะ คอมเมนต์มาบอกสะดวกเลยพี่น้องเลย เรียกกระปูมาให้ป้าเลยนี่ ขายได้สามสี่สิบเลยวันเฮ้ย
ได้กว่าตอนใส่ที่เนาะ
อืม คนว่ามันหน่อยว่าเนาะ
ได้เติบนะ โอ้ตุ่มน้อยไปใส่ในน้องก็ได้ได้ ในรองพื้นบ่มี
กระปูมันเนี่ย
นั่นแหละ ตุ่มน้อยไปใส่ในน้องกันนั้นได้
ตั้งหันสิ
เออ
ป้าไปหลายเติบพี่น้องเลย
ทางในเคมตัวป่านั่นนะได้ ไปบริษัทกัน
ไปก้อยก้อยกินบัดนี้
พวกสามอันพวกสามดังบ่ถือซื้อ
ไปเอาเมื่อเมื่อส่งเถาแม่เมื่อส่งเถาแม่ตากเท่งยันมาครบเลยเนี่ย
พวกสามตัวบ่ถือซื้อ
มามากัด ลายสมควรเติบพี่น้องเลยเบิ่งเนี่ย กุ้งเต้นยามมาเศร้า กุ้งน้อย เพิ่งมันแห้งก่อนเนาะ ออกบ่จ้ะ พึ่งไปเด้อเด้อ กระปูกับดินน้ำมันครับ พึ่งไว้ยันนะนะ
คือนี่แหละ
ฝามันถือว่าพี่น้องเลยจนเป็นกระเครื่องกระซ่าไม่ก็มี มาได้ใส่อีกบ่ ตรงนี้ห้ามที่ห้ามห้ามกับเงี้ยปลาแดกบ่
บ่ทำยังเหลือทำหน่อยเดียว
เดี๋ยวมาหน่อยพด อันนี้บ่ถือพี่น้องเลยใช่เพราะว่าใส่คนละนอง
แต่น้องเดียวกันถือกันได้เลย
ไม่ใช่นองเดียวก็ถือได้ หลายๆเติบ อืม บรรยากาศยามเช้าพี่น้องเลยยามตุ้มกุ้ง ก้อยกินเอาผักเอาหญ้ามาแบบนี้เดี๋ยวที่เดี๋ยวบ่มีผักหอมเนาะ มีแต่ผักหอมปีพี่น้องเลย พี่เดียวจะออกมาข่อยหนึ่งข่าวสุก
นี่ตุ่ม มันบอกตุ่มเบียด
ตุ้มเบียดบ่
มันก็มาตุ่มเบียดตุ่มใส่กุ้งของเบียด
ถ้าพออัน
นี่ที่ของลาวเขาที่ของลาวเขา
ของเราแบบนี้
เออที่ของลาวเขาที่ของลาวเขานะ
<laughs> อันนี้ของเรา
อันนี้ของเวียดได้นี่นะ
อันนี้ของเวียดแบบพี่น้องเลย
ซื้อน้ำเวียดได้นี่นะ
อันเพราะว่าถ้าพอเพิ่นใส่อัน
เออ
บีก่อนเนาะตอนเพิ่นซื้อมาให้บิดน่ะ
ซื้อน้ำเวียด
ไปใส่ตามนองป้อพี่น้องเลยกระปูกระลายข้าวนะกุ้งกระ
อันนี้ของลาวเวียดนะ นี่ของลาวเขา
บัดละถ้วยบัดละถ้วยพี่น้องเลยของ
นี่ของลาวเขา
ของลาวบ่นี่นะ
เออของลาวไปสิ
<laughs> คือย่างไก่แท้นี่นะ
อันนี้ของข้าวบุฮานนี่
ข้าวบุหาน ข้าวบ่ห้านตัวนี้นะเพราะว่าเพิ่นสานเองเนาะตัวนี้เนาะ
ป่ามันเออป่ามันเนาะ ข้าวโบราณ
อันนี้สิใส่อันนั่นพี่น้องเลย เห็ดเป็นให้เราไม่เห็ดเป็นโค้งห้างแล้วเห็ดเอาแยง
อันนี้ของเวียดเนี่ย โอ้กระปูลายเติบเนาะ
อ้อม นี่ตัวแม่มึงไง
นี่อันนี้ใส่มันเหนียวมันเด็กที่ใส่
บอกพี่ที่ในทำยังใส่นี่เป็นเจ้าเห็ดนี่ บอก
ฮะ
เอายังในใส่นี่นะ
ขวบปลาแดกกับ ห้ำ นั่นแล้วก็มัดทีละแต่อย่างแล้วก็มัดมัดแล้วมันกินจนเบิดแล้วผมเบิดคืน
ลงถิ่มใส่โกนมันเนาะ มันกินได้เนาะ
อ่า
กระปูด้วย
กระปูจะเพียงมันกินจนเบิดผม
อืม นี่กระปูพี่น้องเอ้ยสิได้เอาเมื่อตอนลานได้เนี่ยเนาะ
นี่ไง
ลานแผดพี่น้องเอ้ยนี่กระปูตัวไข่ นี่ตัวแม่มันมัน นี่นะตัวปูตัวแม่พี่น้องไม่ได้ตัวมันนี่ใช่ไหมนี่ ไปเอาเมื่อส่งเถอะแม่ไปนี่ มายามเช้านี่
พอฮะคุณนาแซงกุจิลองมากินนิดนึง
อ่าตอนเบ้นก่อน พี่ได้จะมาหวดเข่าซุกง่ายได้นี่พี่น้องเลย โอ้ยหาหินทวน นี่ พี่ได้มา
ไปให้ป้าผมนึง
พี่ได้จะมาข่อยลงไปก็ต่อเพื่อนขามาจงพากันก้อยกิน ให้บ่าหน่อยมั้งเนี่ย
โอ้งามมาเลย
ลายเนี่ยเนี่ย
พี่น้องเนี่ยอ๋อเขาบอกหน่อย
เออดีใจว่าได้ใส่ลายนี่
โอ้ตะแรง
ตะกี้จะบ่าหน่อยวะ
อือ
ต่อเพิ่นอยู่น้ำเยงเพิ่นบ่าหน่อยพี่น้องบ่ได้เพิ่นว่า
ถอกออกตรงนี้เนาะถอกออกนะ
คันได้ถอกเบิ่งเนาะโอ้ยเป็นไง
ได้ลายกำเติบคนน่ะ บ่น้อยได้โหกระซามันเลิกนะ
โตเต้นติ่งสินะ
กำมันก็แล้วหน่อยหน่อยโห เนาะ
ขายก็ได้สามสี่สิบบ่ได้นี่นะ
ลายเนี่ย งามเลยมันบ่เปื้อนกระถึกอันนี้นะ
อืมอืมกุ้งเต้นเนาะ
ถ้าเราสอดแล้วมันอันนั้น
อ๋อเฮาใส่นี่มันนั่นละเอียดเอง
เออออกมาถอกมาบริเวณขี้เหงื่อเลย
ป้าป้าเมื่อส่งต่อแม่แตงให้นี่
หากระทะเออฮะถุงยางมาใส่กระปุกมา
อ่าๆใส่ของเมื่อ ใส่เพิ่นเมื่อส่งเฒ่าแม่อยู่บ้านพี่น้องเลยเพราะว่าสะดวกกินกับแม่เพิ่นสองคนก็สิบ่เบิดเนาะสเมื่อส่งให้เฒ่าพ่อเฒ่าแม่อยู่บ้านแน่พี่น้องเลย
เพิ่นมาก้อยอยู่ตอนเช้าเลย พ่อแม่ก้อยกิน
เพิ่นเมื่อก้อยกินยามเช้าๆพี่น้องเลย
เช้ามีก้อยแม่ก้อยกินแล้ว
อ่าให้เฒ่าพ่อเฒ่าแม่ก้อยกิน ใส่เพิ่นเมื่อส่ง บ่ช่วยยาหนานะ อ่ามาส่งรถ มีเพิ่นว่าของข้าวบ่ฮ้านบ่ถูกพี่น้องเลย
ของเราเขา
ของเรา
ของเรือ
เป็นของเวียดเพิ่นน่ะ
เราของเหยียดก็
ของเวียดของเรา
ของเหยียดมันถึกร้ายของเหยียด
ไม่ถึงได้บ่
เออมันใหญ่
ใช่บ่คือว่ามีสามอันพุ่นบ่
ตามนะ
อันนี้นะ
แต่แล้วเห็นเพียงแต่สองอันเลย
เมื่อถามเมย์แล้วเธอมีห้ามอีกเด้อ
มันทำมีตัวแรกใช้ได้เองแล้ว
อืมอืมใส่ได้บ่แดงว่ามันถืออยู่เด้
มันบักลายเนี่ย
โอ้ทำมาถึงมือตลาดนี่ขายก็ได้สามสี่สิบห้าสิบพอได้ใช่ไหมเบิดนี่
โอ้ ญาติกันอยู่ดอก
ญาติกันแน่นพี่น้องเลยเพราะว่ากุ้งมันอยากเอายากแน่เนาะผู้คนบ่มีก็
นี่ไง งานซัมกุ้งนะ ตัวใช้ลิงที่นี่ก้อย
อืม โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรเด้อเนาะสะดวกก็จะได้จบไปสำนี้ก่อนพี่น้องเลยถ่ายอันทางอ้ายเพิ่นเอากุ้งในหนองพี่น้องใส่แต่เมื่อวานนี่เพิ่นเนาะพี่น้องเลย
โอ้กระตุ้นน้อยใส่ลงกัน
ยามยามมื้อเช้าพี่น้องเลยเพิ่นลงแต่เช้ากันนาเติบเพิ่นว่า พอบ่แดงก็สิใส่อีกพี่น้องเลยยามมื้ออื่นเพราะว่าห้ำก็เบิดได้เนาะเพิ่นเอามาแต่บ้าน ก็จะได้เมื่อเอาห้ำอีกสิเอากุ้งมาส่งเฒ่าพ่อเฒ่าแม่อยู่บ้านพี่น้องสะดวกก็นอนนา โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้สะดวกกับซิโจไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อในใดก็ฝากออกมาเป็นกำลังใจให้สวงเนี่ยพี่น้องเลยกดไลค์กดแชร์แล้วก็บ่ขาบโฆษณาพี่น้องเลย อีกมื้ออื่นมื้อก็สิได้เกาะเข่าแล้วสะดวกกับพี่น้องเลยสุกเลยเนาะนี่แถวเทียงนี่พี่น้องเลย ก็เข่าก็สิเอางออย่างลงมาผูกกะแค่นี้ไม่แห้งพี่น้องเลยแต่เก่ากะเกี่ยวให้แต่ละมื้อ ไปไปเมื่อเมื่อส่งเด้อบัดเด้ออ่ะสะดวกกับสิโจใบนี้ก่อนพี่น้องเลย